สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับสู่การชงกาแฟเนาะ <laughs> อ่ะวันนี้ผมจะมาแชร์นะ ว่าผมใช้วิธีการชงกาแฟแบบไหนนะครับ ที่แบบว่ากาแฟสดด้วยนะ กาแฟสดที่แม่งโคตรประหยัดนะครับเออขออภัยครับพูดจาไม่สุภาพ หมายถึงว่าโคตรประหยัดเลย ตอนเนี้ยผมอะไม่ได้ซื้อเขาเรียกว่าไม่ได้ซื้อกาแฟคาเฟ่ออคาเฟ่ที่เซเว่นกินแล้ว หรือว่ากาแฟที่มันเป็นกาแฟสดตามข้างถนนข้างทางอะไรอย่างเงี้ย ตามร้านที่มันเป็นเหมือนอะไรเหมือน shop อะ shop เหมือนที่เขาตั้งเป็นกาแฟคั่วกาแฟอะไรอย่างเงี้ยของผมไม่ทำอย่างนั้นแล้วก็คือว่าตอนแรกผมก็ชงกินกาแฟแบบนี้แหละ กินกาแฟแบบเนี้ยแบบซองอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เหมือนกาแฟสดเนาะเออเนี่ยผมก็เลยซื้อแบบว่าซื้อมากาแฟสดอะที่แมคโครมาเป็นถุงอะถุงใหญ่ๆอะ100 กว่าบาท100 กว่าบาทครับแล้วเอามาปั่นครับ เอามาปั่นเสร็จให้เป็นผงอย่างนี้ครับ นี่เป็นผงอย่างนี้เลย กาแฟสดนะครับ กาแฟคั่วบดเออกาแฟคั่วมันยังเป็นเม็ดๆอยู่เลย ตอนมันยังเป็นเม็ดๆอยู่เนี่ยผมเปิดมาหอมมากเลย มันเป็นกาแฟอะไรนะเขาเรียกว่ากาแฟสดเลยนะครับ แล้วเอามาปั่นใส่เครื่องปั่นเนี่ยแล้วก็ปั่นเป็นผงๆเนี่ยปั่นเป็นผงๆเนี่ยเดี๋ยวผมตักให้ดูนะ นี่ครับ เป็นผงๆนี้เลยนะ โอ้หอมมากเลย หอมมากเลย คือซื้อมาเอง100 กว่าบาทนะครับ คือที่ผมเห็นร้านค้าที่เขาเป็นเม็ดๆที่เขาใส่เครื่องกาแฟ ไอ้เครื่องชงกาแฟใช่ไหมที่มันหอมๆนะอันนี้เลย อันเดียวกันเลยครับ นี่ครับ ผมใช้วิธีการชงไงรู้ไหมง่ายมาก ตักใส่อันนี้ก่อนผมใส่ประมาณกะเกงเอานะสองช้อนเนาะสองช้อน ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะแล้วกันมันก็ไม่ได้ละเอียดมากนะผมก็ปั่นแบบว่าไม่ให้มันละเอียดมากอย่างเงี้ยผมชงง่ายๆนะเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อนะครับ ที่ผมชงเนี่ยใส่ประมาณ 2 ช้อนนี่มันอาจจะไม่เห็นนะมันมืดเพราะมันเป็นขวดขวดอันนี้เดี๋ยวผมไปใส่น้ำร้อนก่อนใส่น้ำร้อน ผมใส่น้ำร้อนไปเลย ใส่น้ำร้อนแล้วก็ชงแบบว่าเหมือนกาแฟทั่วไปอะกาแฟที่เราชงกินกันนะโอเคครับเนี่ยผมใส่น้ำร้อนมาเรียบร้อยละผมตักมาใส่น้ำร้อนอย่างนี้เลยโอ้โหเข้มข้นมาก ชงเลยครับ ชงเลยนี่คนคนไปเลยโอ้ my god นี่ครับ หอมกรุ่นเลย นี่ครับ กาแฟสดเลยนะครับ กาแฟสดที่ผมชงเองนะครับ ปั่นซื้อมาเป็นถุงโอ้โหมันกินได้เป็นเกือบเดือนนะครับ2-3 อาทิตย์เลยมั้งที่ผมซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆอ่ะเอ้ยถุงก็ไม่ใหญ่มากเป็น150หรือว่า160 บาทนี่แหละ แล้วผมเอามาปั่นเนี่ยใส่เงี้ยอันเนี้ยโอ้โหยังเหลือยังกินไม่หมดเลย กินได้เป็นเดือนครับ กินได้เป็นเดือน กินได้เป็นเดือนเลย อันนี้ก็เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อมาเพิ่มเติมละนะครับนี่ครับเป็นผงนี้นะ โอ้โหเนี่ยครับเข้มข้นมาก แล้วถามว่าเพื่อนๆว่าเอ้ยจะกินอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ เดี๋ยวผมคนแล้วก็แช่ไว้คนให้แบบว่าเข้ากัน แล้วก็แช่ไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีก่อน 2-3 นาทีเหมือนมาม่าก่อนนะครับให้มันละลายให้มันซึมก่อนให้กาแฟสดมันละลายและซึมเข้าไปข้างในก่อนครับเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวรอประมาณ3นาที5นาทีเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนึงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้รอประมาณแช่ประมาณสัก 2-3 นาทีละโอ้โหมันเข้มข้นมากเลยนะครับสำหรับกาแฟสด กาแฟสดนี้นะครับ น้ำเข้มข้นมากโอเคเดี๋ยวผมจะทำการกรองนะผมมีเครื่องกรองนะนี่เครื่องกรองที่ใช้บ่อยมาก นี่เป็นรูปทรงอย่างนี้นะ <laughs> หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เครื่องกรองแบบ เดี๋ยวนะ โอ้ย แบบนี้ก็ได้ครับเครื่องกรองแบบนี้ก็ได้ครับแต่นี้ผมไว้กรองน้ำผมไม่ใช้ ผมใช้ตัวนี้ประจำนะนี่เครื่องกรองนะฮะกรองผมนี่ไส้กรองเหมือนไส้กรองเลยนะครับ โอเคนะครับเรามากรองกันนะครับ อันดับแรกสุดเดี๋ยวปรับกล้องก่อน ให้เห็นชัดๆเนาะ นี่ครับเทไป ก่อนเทไปแล้วนะ เอากากมันออกครับเอากากมันออก โอ้เห็นความดำมันไหมความดำความเข้มของกาแฟดำไหม จะกินแบบ อเมริกาโน่ก็ได้อเมริกาโน่ แบบกาแฟดำแบบอเมริกาโน่ก็ได้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เทมาละเอาเหลือแต่กากกองกากมันออกครับ โอเค โอ้โหสุดยอด ท่านผู้ชมเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้ดำมะเมี่ยมดำมะเมื่อมเลยครับกาแฟดำอเมริกาโน่เลยก็ได้แต่ผม แนวกาแฟสดแบบว่าชงใส่นมหน่อย ใส่แต่นมข้นใครจะใส่ เขาเรียกว่า ใส่นมจืดไปด้วยก็ได้ให้มันมีความ มันกลมกล่อมนิดนึงแต่อันนี้ผมใส่นมข้นนะฮะ ไม่ใส่น้ำตาลเลยใส่แต่นมข้นอย่างเดียว คาปูชิโน่ครับคาปูชิโน่ ใส่อย่างนี้เลยครับ ใส่สักสองช้อนส้อมเนาะ <laughs> ใช้ส้อมในการตักเอา กำลังดีละเพราะว่ากาแฟมันก็เยอะพอสมควรนะแต่กินได้ทั้งวันเลยนะ โอเค นี่ครับได้กินละ กำลังกิน นะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับกลมกล่อม โอ้สดชื่นเลย นี่ครับ หอมกาแฟสด เนี่ยครับเราสามารถทำกินเองได้ครับ ทำกินเองได้แล้วประหยัดมากด้วยผมจะ มาคิดคำนวณ ให้ดูนะว่าผมอะ กินกาแฟสดที่แบบว่าเป็นร้านอะแก้วละ 30-40 อะว่ามัน นะ ว่ามันหมดไปเท่าไหร่ อ่ะ เพื่อนๆครับ นี่ครับผมกินกาแฟนะปกติผมจะกินร้านซื้อ กินนะครับ กาแฟ 7-Eleven นะ ออคาเฟ่อะ ออคาเฟ่ เฮ้ย เป็นหวัดละ ห้องแอร์เย็นไป ก็ซื้อกินวันละ 1 แก้ว เฮ้ยจาม แก้วละ ประมาณ40 บาทอ่ะ40 บาทนะครับผมอ่ะร้านทั่วไปก็จะประมาณนี้35-40อะไรแถวเนี้ยผมตีกลม40 บาทแล้วกันเนาะ40 บาท แก้วหนึ่งผมกินวันละแก้วนะครับ กินวันละแก้ว30 วัน30 วัน คูณ40 บาท4 3 12 4 3 12 1,200เนาะ 1,200 บาท ต่อเดือน ผมต้องจ่ายค่ากาแฟ กินกาแฟเนี้ยกินแบบว่ากินทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย กาแฟสดนะกาแฟสด กาแฟสดนะครับ 1,200 บาทต่อเดือน ต่อเดือนนะครับแต่พอ ผมไปซื้อ อะไรนะ ไป ซื้อ เมล็ด กาแฟ สด มา ทำ กินเอง ผมซื้อห่อหนึ่ง หนึ่งห่อ จำไม่ผิด165 บาทมั้ง165 บาท เอามาปั่น ใส่เครื่องปั่นนี่แหละแล้วเป็นผงปั่นผง มาชง อยู่ได้เป็นเดือน อยู่ได้ เป็นเดือน เนี่ยครับอ่ะรวมไอ้ค่านมข้นด้วยอ่ะนมข้นที่ผมซื้อที่แมคโครมาเป็นถุงอะเป็นถุงเติมอะถุงเติมอะ มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็อ่ะอย่าง เดือนนึงอ่ะผมตีกลมๆเลยนะซื้อนมอ่ะนมเนี้ยนมอย่างเงี้ย มาอ่ะตีกลมเดือนนึงผมใช้300 300ต่อเดือนอ่ะ300 บาทต่อเดือน โอ้โห300 บาทต่อเดือนเพื่อนๆครับ ผม เอาทำอย่างเงี้ยชงกินเองมา1 เดือนละ ผมใช้เงินไม่ถึง200 300 บาท300 บาทในการที่ทำชงกินกาแฟสดเองอะแล้วก็ได้ใกล้เคียง ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะหรือว่าถ้าใครมีเครื่องชงกาแฟอะไรแล้วแต่ผมว่า แบบเนี้ยก็โอเคแล้ว แบบเนี้ยโอเคแล้ว คือมันเฮ้ยมันได้เหมือนที่ร้านที่เขาชงเลยอะแบบว่าเอ้ยมันก็ได้หอมกาแฟสดเลยนะได้ตามที่เราต้องการด้วย คือ อ่ะ สามกี่เท่าวะเนี่ยโอ้โหกี่เท่าเดี๋ยวนะ มันหารเป็นเท่าไงวะ 3 4 12ประมาณ4 เท่าอ่ะ ผมลดค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยประมาณ4 เท่าเลยนะ แล้วผมมีเงินเหลือ เหลือประมาณ900อ่ะจาก 1,200อ่ะเหลือ ลดลงมาค่าใช้จ่ายเหลือ 3,000 จาก 1,200เหลือ300ใช่ไหมก็เหลือเก็บ900เนี่ย โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย คือผมมองว่า เรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำอะไรด้วยตัวเองเราได้อะ เราก็สามารถทุ่นแรงอะไรตรงเนี้ยถ้าเรามัน ได้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราด้วยอาจจะด้วยความสบายเกินไปไหมไม่ใช่เฉพาะออคาเฟ่นะบางทีผมก็ไปกินร้าน ตามร้านที่เขาชงกาแฟสดอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ ตอนนี้ผมใช้วิธีนี้เอาโอ้โคตรประหยัดเลย กดไลค์ใช่เลยนะครับอ่ะเพื่อนๆไปลองดูนะเพื่อนอาจจะไปเรียนรู้วิธีการชงกาแฟในอะไรนะใน เขาเรียกว่าใน YouTube ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้ผมมองว่าไปซื้อเครื่องชงกาแฟมาเลยก็ได้ซื้อเครื่องชงกาแฟที่แบบว่าเหมือนอิตาลีเขาที่เขาเอากาเป็นกาที่เอาใส่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็วางแล้วก็ให้มันร้อนแล้วมันเดือดอัดอัดอัดมาแล้วเป็นจะได้กาแฟสดอันอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ผมสะดวกงี้ ได้เหมือนกันหมด สุดยอดมากไปซื้อกาแฟเมล็ดที่แมคโครก็ได้ เนี่ยที่ <laughs> ผมมองว่า ที่ร้านพวกร้านอะไรนะ ตามร้านต่างๆที่เขาไปขายกาแฟสดที่ชงให้เรากินอะไรกันเขาก็ไปซื้อเมล็ดมาจากนี่แหละ ถ้าไม่แมคโครแหละมันก็ไปซื้อมาตรงนั้นแหละหรือว่าก็ไปมีอาจจะมีแหล่ง ราคาส่งอะไรอย่างนั้นนะ แต่บอกงี้ไม่รู้ว่าร้านจะเจ๊งเปล่านะ <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่นะแล้วแต่ผมคิดว่าผมพอใจกับ คุณภาพกาแฟสดที่ผมชงอย่างเงี้ยอร่อยละ แจ่มละ สุดยอดเลยอ่ะโอเคมาแชร์กันนะครับโอเคครับลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ